ซิกดัก present A Touch of Unseen สัมผัสที่มองไม่เห็น ยอนซู เธอถูกคนทรงเจ้าทักว่าจะมีปีศาจอีคิวบัสคอยตามมามีสัมพันธ์กับเธอ ในตอนกลางคืนเวลาที่เธอหลับ ซึ่งมันจะคอยติดตามยอนซูไปตลอด และไม่มีทางแก้ไขได้ นอกจากเธอจะยอมตาย ซึ่งก็ไม่แน่นอนว่าหลังจากที่ยอนซูตายไปแล้ว มันจะไปทำคนในครอบครัวของเธอแทนหรือเปล่า ยอนซูได้ยินแบบนั้นก็กังวลใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอไม่อยากให้อีคิวบัสมาวุ่นวายกับยอนฮุย น้องสาวของเธอ เพราะตอนนี้เธอเหลือน้องสาวเพียงคนเดียว เพราะพ่อแม่ก็ตายไปหมดแล้ว จากอุบัติเหตุก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นเธอได้ขับรถกลับบ้านมา และได้มาจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่งเพราะ GPS ของเธอมันเสีย ยอนซูสังเกตเห็นว่าด้านบนมีเงาของใครบางคน มองมาที่รถของเธอ จังหวะนั้นเอง ยอนฮุยได้โทรเข้ามา เพื่อรอเธอกลับมากินข้าวที่บ้านด้วยกัน ยอนฮุยจึงรีบกลับมาหาน้องสาว และคืนนั้นเองก็มีสิ่งผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นกับยอนซู เมื่อมีร่างของผู้ชายมาค่อมตัวเธอ พร้อมกับมีสัมพันธ์กับเธอ ซึ่งแท้จริงแล้วเจ้าสิ่งนั้นก็คือปีศาจอีคิวบัสนั่นเอง หลายวันผ่านไป ยอนซูเลยตัดสินใจหนีปัญหา ด้วยการทิ้งให้ยอนฮุยอยู่คนเดียว เพื่อป้องกันไม่ให้อีคิวบัสมาวุ่นวายกับน้องสาวของเธอ วันเวลาผ่านไป 3 ปี ยอนฮุยกำลังเดินไปเรียนพร้อมกับซอนมี เพื่อนสนิทของเธอ เธอทั้งคู่เป็นสาวมหาลัย ซอนมีเอาแต่พูดถึงการนัดบอดกับผู้ชายทำให้ยอนฮุยรู้สึกรำคาญ และตัดบทไปว่าเธอไม่สนใจ เธออยากจะหางานทำและหาที่ฝึกงานไวๆก่อนที่ทั้งคู่จะเข้ามาในห้องเรียน ซอนมีได้บอกกับยอนฮุยว่าศาสตราจารย์ดีนเรียกไปพบที่ห้อง บางทีก็อาจจะช่วยเธอได้ ในเรื่องการหาที่ฝึกงานทำให้ยอนฮุยยิ้มออกมาอย่างมีความหวัง เมื่อมาถึงห้อง ยอนฮุยก็ต้องตะลึงกับสิ่งที่เห็น เมื่อคนที่นั่งอยู่กับศาสตราจารย์ดีนเขาก็คือฮักชอ ซึ่งในอดีตเขาเคยตามจีบยอนฮุย และทำตัวเป็น stalker จนยอนฮุยต้องแจ้งตำรวจจับเขาเมื่อ 3 ปีก่อน แต่ครอบครัวฮักชอก็ได้ไม่ขอร้องเธอเอาไว้ จนทำให้เธอใจอ่อน และเขาก็หายไปจากชีวิตเธอนับแต่นั้น ศาสตราจารย์ดีน